สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พระธรรมเลวีนิติบทที่ 19 20 มีการพูดถึงสิ่งที่สำคัญในข้อที่ 19 ข้อที่ 2 บอกว่าเจ้าทั้งหลายจงบริสุทธิ์เพราะเราบริสุทธิ์ให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง การรักพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งนั้นดีมาก และเราจะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองได้อย่างไร บทที่ 19 บอกเราอย่างชัดเจนเลย ไม่ขโมย ไม่โกหก ไม่หลอกลวง ไม่ปล้น ไม่หน่วงเหนี่ยวค่าจ้าง ไม่แช่งด่า ไม่บิดเบือน ไม่แสดงความไม่ยุติธรรม อยุติธรรม ไม่ลำเอียง ไม่ซุบซิบนินทา ไม่เกลียดชังพี่น้อง ไม่แก้แค้น ไม่เจ้าอาฆาต ให้เราเป็นคนที่สำแดงความรักของพระคริสต์ให้กับทุกๆคน นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นทูตแห่งความรัก ผู้สำแดงความรักให้กับคนในโลกได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์รักเขา นั่นคือหนึ่ง เจ้าอวยพรครับ